มาแล้วครับไอเดียเว้นไม้ในร่ม สวนยางโตแล้วปลูกพืชอะไรดี แล้วเดี๋ยวมาดูต้นไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าพระขรรค์ไชยศรี
สวัสดีครับทุกท่านครับไงนะแม่ ช่วงนี้นะเดินวนๆเวียนๆอยู่ในสวนยางนี่แหละครับโอ้ยไม่ได้ไปไหนนะยังไม่ได้เดินทางนะครับ แต่นะเข้าไปเจอนะมี หลายท่านนะถามมาว่า ใน playlist ของ อันเนี้ยเป็น playlist เว้นไอเดียเว้นไม้ ในสวนยางนะครับ คืออย่างนี้ครับ มีท่านหนึ่งนะถามมาว่า ถ้ายาง ร่มแล้ว นะ สวนยางมันล่มนะก็ จะปลูกไม้อะไรดีนะครับที่มันเหมาะกับ สวนยางที่มันล่มไปนะครับ คือจริงๆนะฮะ ต้นไม้นะเขาบอกว่า จะต้องปลูกแซม กับ ในสวนยาง ได้ก็ตอนที่ยางอายุยางประมาณ3 ปีเนี่ยนะ 2-3 ปีเนี่ย ปลูกได้สบายครับเพราะต้นยางมันก็ยังไม่ ได้โตมากนะยังไม่ล่ม แต่พอหลังจากนั้นไปนะพอเริ่มเข้าปีที่4ที่5นี่มันเริ่มจะร่ม โดยเฉพาะ251 มาดู251ก่อนครับ นะฮะ251นี่ขนาดว่าใบยังไม่เต็มที่นะ ท่านดูลักษณะ เนาะฝั่งโน้นที่เย็นเขียวกลำอย่างนั้นคือ600นะ เนี่ยมันต่างพร้อมกันหมดนะครับนะต่างพร้อมกันหมดเลย แต่ทีนี้หญ้าที่เป็น251อ่ะตอนที่ใบเขาเต็มอ่ะ นะมันจะทึบจนโดยไม่มีแสงลอดผ่านลงมานะลอดลงมาได้น้อยนะครับ หญ้าเลยไม่ค่อยขึ้นนะกวางที่เป็น600เป็นไงครับถางพร้อมกันเป็นไงครับต้นขึ้นเขียวคลำเลย นะฮะ แต่ช่วงนี้เว้นไว้ก่อนนะครับเว้นไว้ก่อนหน้าแล้งเว้นไว้ก่อน ส่วนที่เป็น600นะ600เนี่ย มาดูยาง อ่อน <laughs> ยางอ่อนของผมก่อนนะครับ600เนี่ย ท่านดูช่องแสงนะมันจะเยอะกว่าเพราะ กิ่งเขาโล่ขึ้นบนครับ600เนี่ยสามารถจะแซมไม้ได้นะ ที่ มันมีแสงลงมาถือว่ายังมีแสงลงมาอยู่พอสมควรนะครับ นะมาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เป็น600ที่มีอายุยางหลายปีแล้วนะ หลายปีแล้วอันนี้ประมาณ10กว่าปีนะครับ เห็นไหม ร่องแสงมันก็ยังมีเยอะนะเพราะ600อย่างที่บอกครับ กิ่งเขาจะออกไปทางโล่โล่ นะขึ้นบนนะครับ แต่วันนี้นะผมจะพา มาดู ต้นไม้ที่สามารถปลูกในสวนยางที่ล่มไปแล้วเนี่ย ได้ใช่ใครอื่นที่ไหนนะครับ นี่ ผักเขลียงครับโอ้ นะฮะ ผักเขลียงนี่บอกไว้เลยนะฮะปลูกเยอะๆนี่ขายได้นะ ปลูกเยอะๆนี่ขายได้ แล้วท่านดู ที่เขาอยู่เห็นไหม มันมีร่ม ทึบนะฮะ ผมเคยนำไปปลูกกลางแจ้งไม่รอดนะ กลางแจ้งไม่รอดนะ ต้องมีร่มครับนะมีร่มมีเงานะครับ ถึงจะขึ้นสวยนะครับ นี่ก็คือหนึ่งนะ ของพืชที่เหมาะกับ ที่ร่มนะครับที่ร่มอาจจะมีแสง แน่นอนละครับนะพืชทุกชนิดก็ต้องการแสง เนื่องจากต้องเป็นการสังเคราะห์ใช่ไหมครับ แต่ ต้นผักเขลียงเนี่ยครับบอกเลยครับว่า ชอบแสงลำไร ชอบแสงลำไรขนาดปลูกในสวนปาล์มยังขึ้นเลยนะครับ นะฮะ ปลูกในสวนปาล์มยังขึ้นท่านดูแนวเนี้ยร่มทั้งนั้นครับ นะแสงเนี่ยมันรอดได้แหละครับนะแต่ก็ ท่านดู ตัดไปจากโน้นเห็นไหม หญ้าเนี่ยไม่ค่อยขึ้นนะ แต่เขาขึ้นได้ นะครับ หลายท่านรู้ดีนะครับรู้ดีอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่า ใช้ส่วนไหนมันปลูก ถ้าเรามีต้นใหญ่ นะครับ ก็ดู พอถึงฤดูกาลเขา ช่วงหน้าฝนนะ คือจริงๆแล้วช่วงนี้มันไม่เหมาะกับการปลูก ต้นไม้ <laughs> นะครับไม่เหมาะมาก โดยเฉพาะต้นไม้เป็นที่เราจะเอามาแซมในสวนยางเนี่ยไม่เหมาะนะครับช่วงนี้เพราะมันแล้งอยู่ แต่ถ้าเรามีโดยเฉพาะต้น ผักเขลียงเนี่ยครับ ถ้าเรามีต้นใหญ่อยู่นะฮะหรือในสวนของใครก็ได้ที่มีต้นใหญ่อยู่ ไปดูใต้โคนช่วงหน้าฝนมานะใต้โคนจะมีลูกต้นกล้าหล่นเยอะมากนะครับ นะต้นกล้าเยอะมากนะครับ หรือ ถ้าไม่มีต้นใหญ่ก็ใช้กิ่งครับใช้กิ่งปักจำก่อนก็ได้นะปักจำก่อน พอมันแตกแล้วก็ ค่อยปาลงไปปลูกในแปลง แต่ต้องช่วงหน้าฝนดังนั้นนะช่วงหน้าฝน ถึงจะดีถึงจะเหมาะนะครับเห็นไหม นี่คือหนึ่งพืชร่มนะพืชที่ชอบอยู่ในร่มนะครับ ถึงแม้ว่า ไม่ได้เป็นต้นไม้ใหญ่แต่ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจได้นะเนื่องจาก ถ้าปลูกเยอะๆเนี่ยนะแล้วก็มี แหล่งส่งขายเนี่ยนะตามร้านขายตำกับข้าวเนี่ยแปลงนะ ถ้าท่านไปภูเก็ตนะเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่รู้นะ ภูเก็ตนะ เขลียงปัดไข่จานเป็นร้อยผมบอกให้นะ <laughs> เมื่อก่อนนะครับ ปัดไข่ได้ปัดหมูกรอบได้แล้วก็ อะไรกัน ปัดกุ้งเสียบได้อู้เมนูอร่อยทั้งนั้นเลยอู้ นะฮะ ถ้าใครมีนะมีปันก็หาดูนะฮะหาดู ตามบ้าน กิ่งก็ได้ต้นกล้ามันก็ได้นะครับถ้าเราเจอต้นกล้าเล็กๆแต่ดูฤดูฝนนะแต่นี่ผมพามาบอกก่อนว่าเนี่ยเขาปลูกในร่มนะอยู่ในร่มได้นะครับ อย่างที่บอกครับ อย่างที่บอกนะคือจะมาพาไปดู เป็นการอัปเดตด้วยนะไปดูไม่หน้าแล้งนี่ไม่รู้จะรอดไหม <laughs> นะ ผมไปเจอนะบนขวดนะต้น ตามไปตามมาเขาบอกพ้นถ้าเป็น แถวบ้านผมนะหรือแถวทางใต้เขาจะเรียกต้นเช่านี้ว่า ฝน แสนห่า เรียกว่าก้นแสนห้านะบานๆเรียกก้นแสนห้าพี่น้องครับ ไปดูครับ ถ้าเป็น บางแห่งเขาก็เรียกอะไร หนาวเดือนห้าก็มีนะ ทำไมมันถึงหนาวเดือนห้านะครับ เดี๋ยวไปดูต้นกันก่อนครับ มาเลยครับ เนี่ยผมขึ้นไปเจอ มันคุ้นๆแต่แม่นึกไม่ออกว่ามันชื่ออะไร นะถามไปถามมาก็บอก เนี่ยถ้าเป็นภาษาแถวบ้านก็เรียก ฝนแสนห่า หรือบางแห่งเรียก หนาวเดือนห้า แล้วก็ ที่เป็นชื่อทางการจริงๆอ่ะเขาเรียกอะไร ประกันใจสีอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็ดูนะตามข้อมูลมีอยู่นะครับ แม่ เข้ามาครับ โอ้โหมีศัตรูด้วยเดี๋ยวมาดูครับ มาปลูกตอนแรกแกก็ลุ้นกันแน่จะติดหรือไม่ติด พอติดแล้วเป็นไงครับนี่ยอด เอา <laughs> เฮ้ย นั่นมีไหมแมลงกินด้วยเหรอโอ้ นะฮะ เจอศัตรูเข้าไปแล้วครับอย่างนี้แมลงแน่นอนครับแต่ไม่รู้แมงอะไรเป็นตั๊กแตนอะไรพวกนี้ไหม เนี่ยรอยกินหรือเป็น ไอ้พวกหนอนผีเสื้อ นะก็อาจจะเป็นแน่นอนแล้วครับพวกหนอนนะหนอนผีเสื้อทั้งนั้นนะ นี่กินโอ้คิดว่าจะไม่มีศัตรู ที่ไหนได้ เจอซะงั้นโอ้ย นะฮะ ทีนี้เนี่ยก็มา จากข้อมูลนะครับ ทำไมถึงต้องเรียกว่า หนาวเดือนห้านะครับ หรือ ฝนแสนห่า คือเขาบอก ใบสรรพคุณของใบก่อนนะครับ เขาบอกใบเนี่ยนะใบเนี่ยสามารถที่จะนำไปตำกันเอาน้ำนะ ตามข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะนำมาทาบาด ที่ ฟกช้ำนะ หรือแม้แต่กระบอกตา กระบอกจาหรือเสียวปลายมือปลายเท้าอะไรเนี่ย ใช้ใบตำคั้นเอาน้ำนะเพื่อ มาทานะครับ ก็บอก ใช้ได้นะครับ แล้วส่วน พวก ต้น อะไรอย่างนี้ครับ นะ ก็บอกถ้านำไปต้ม แล้วดื่มเข้าไปเยอะ มันจะทำให้เกิดอาการหนาวสั่น <laughs> นะฮะ ก็บอกอันตรายด้วยนะถ้าเยอะเกินไปนะครับ หนาวสั่นถึงแม้จะเป็นช่วงฤดูหน้าแล้งอย่างนี้หน้าแล้งแบบแดดเปรี้ยงๆก็ถึงเรียกต้น หนาวเดือนห้า หนาวเดือนห้า หรือว่าคือฝนแสนห่าหนาวอยู่แล้วเนี่ยโดนฝนก็ไปแสนห่าเนี่ยหนาว นะฮะ ก็บอกนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นยาเย็นนะครับ นอกจากนั้นในเรื่องของสมุนไพรอย่างที่บอกครับ ถึงแม้ว่านะฮะ สมุนไพร มัน จะค่อนข้างจะปลอดภัยในการใช้แต่ก็มีโทษเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น สมุนไพรก็ต้อง ให้คนที่มีความชำนาญ นะเป็นคน ใช้สูตรนะครับ นะ นี่ก็คือฝนแสนห่า นะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยครับนะ หากใครเจอในป่าก็นำมาปลูกได้นะ ก็อยู่ในร่มเหมือนกันนะอยู่ในร่มเพราะผมเองก็ไปเจอในสวนยางนะครับในสวนยาง แต่โดยเฉพาะสวนยางที่มันอยู่ใกล้กับเขากับควนนะครับก็ยังคงมีอยู่นะครับ หรือถ้าบ้านใครอยู่แถวเชิงเขาเชิงควนเนี่ย แต่ บริเวณที่เป็นด้านบนภูเขาก็คงยังมีอยู่ผมว่านะ อย่างที่บอกครับถ้าเป็นที่ที่เคยเป็นนาเป็นอะไรมาก่อนอันนี้มันก็หายากนะ ถ้านำไปปลูกนะไม่รู้ก็ลองดูหน้าฝนนะถ้าจะปลูกหน้าฝน ปลูกในร่มได้นะครับในร่มได้ เป็นไงครับ ฝนแสนาโอ้หรือว่า หนาวเดือนห้านะ พระขรรค์ไชยศรี ก็แล้วแต่นะครับก็มีสรรพคุณ อย่างที่บอกครับเรื่องของสรรพคุณเราอาจจะต้องศึกษานะครับ ถ้าเป็นการเอา มา ดื่มมากินอย่างนี้ครับ ก็ต้องรู้ให้ชัดเจนนะครับเพราะมันก็มีทั้งคุณทั้งโทษทั้งนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีต้นอะไรอีกต่อไปในคลิปต่อไปนะคลิปต่อไปผมก็จะนำเสนออีกชนิดหนึ่ง ที่ค่อนข้างหายาก แต่ถ้าเอ่ยชื่อหลายท่านคงรู้จักนะครับจะเป็นต้นอะไรนั้นก็ติดตามนะครับ เพลย์ลิสต์นี้ครับฝากไว้ด้วยนะ ไอเดียเว้นต้นไม้ในสวนยางนะครับฝากไว้ด้วย จะมีต้นอะไรบ้างนะสักประมาณ 4-5 ชนิดที่ผมไปนำมาจากที่อื่นต้องไปหาที่อื่นเพื่อมาปลูกนะครับ แล้วก็ คลิปตัดไป นะใน playlist นี้แหละ ก็จะนำเสนอต้นไม้ที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติด้วยนะครับ เอาเว้นเราจัดตรงจัดแนวไว้ให้ดีนะครับแล้วก็เว้นไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะเป็นต้นอะไรอะไรยังไงบ้างนะไว้ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับ คลิปทำนานไม้นะเดี๋ยวตีมาน ยังรอตีมานอยู่นะครับการเดินทางคนเดียวนะมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ อ่ะโอเคครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะดูจะเป็น playlist อะไรนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ ใน playlist นี้ด้วยนะครับ อ่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ